เสร็จแล้วครับทุกอย่าง เราก็เตรียมพร้อมเพราะว่าวันนี้เรามีข้าวต้มกันด้วยนะครับ มาแล้ว ทีมงานเราเข้มแข็งเหลือเกิน วันนี้มีข้าวต้มเช้าด้วย50ถ้วยนะครับงานนี้เราคิดถ้วยละ40 บาท เลี้ยงพระเช้าเลี้ยงคน แล้วเพลก็จะเลี้ยงพระเป็นโต๊ะอาหารไทยก็ขอบคุณท่านเจ้าภาพนะครับที่ไว้ใจ ทีมงานเราเดี๋ยวเจอกันครับวันนี้ วัดสวนแก้วอุทยานจังหวัดสมุทรสงคราม วันนี้เราก็มาถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตามคำที่ตกลงไว้กับเจ้าภาพว่า โมงเช้านะครับแต่เราก็มาถึงนี่ก็ประมาณ6 โมง กว่าๆนิดนึงมัน6:15 น.นะครับ ก็ตามที่เรานัดกันไว้นะครับก็ข้าวต้มตอนเช้า ของเรานะครับ เราก็รับนะครับข้าวต้มเช้า ครับ ข้าวต้มเช้าเลี้ยงพระเลี้ยงคนนะครับ ไปเลยนี่ของพระเลย ต้มเช้าไป เลยเอา นะครับเราก็ตักกันได้ทีละชามกันไปเลย ส่งให้เป็นภาพไป ต้มจืดมะระกระดูกอ่อนนะครับ นี่ก็เป็นเมนูนะครับที่ เจ้าภาพ ร้องขอมานะครับ ผมก็จัดให้ ซึ่งเมนูของเราก็ยังมีอีก เป็นร้อยเมนูนะครับที่เราจะจัดให้ได้ แต่เพียงว่าเรานึกไม่ออกนะครับต้องเข้าไปดูในเมนู ว่าท่านต้องการเมนูแบบไหนชอบอะไรนะครับ วันนี้ผัดชาปลาดุกทะเล สดครับ
เดี๋ยวมันจะลวกมือต้องตาให้เลย
โม
แกงส้มแจ๋วเลย คนๆหน่อย หลวงพี่ก็ชอบนะครับ วันนี้ แกงส้มนี่สุดยอด ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เอา
แม่บอกมึงนั่งเลย
อันนี้ยำมะเขือเผานะครับ น่ากินมาก
หนึ่งชุด ในมนต์ โต๊ะละ6รูปนะครับ ขอกราบอาราธนานะครับโต๊ะละ6รูป นะ ได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ส่งไปให้กับคุณแม่ บุญส่งสมภูมิ หรือว่าแม่หนูเนี่ยนะครับเป็นวาระสุดท้ายในวันนี้ขอได้เชิญด้วยความเคารพครับขอได้เชิญด้วยความเคารพ
มาครับครับครับนี่น้ำหมดรีบเติมเลยนะน้ำแกงส้ม
ถ้ามันร้อนๆก็จะ
ครับ
เยี่ยม
ต้องนะ
ว่าไงนะ ต้มจัดเยอะๆนะครับ แหมรีบเชียร์เลย
ดูแลเป็นพิเศษดูแลเดี๋ยวน้ำหมดจะดูแล ฮะ
รวมแล้วรวมแล้ว
โยม พระขอเติมนะครับ สุดสุด ไม่ต้องคอยให้ขอนะ หมดเติมเลย ไป หมดแล้วเติมนี่ แกงส้มระวังระวังหก ใจเย็น อ้าววางไว้เลย วางไว้เลยวางไว้เลย ถวายหลวงพ่อก่อน
ร้อนนะครับร้อนนะครับร้อนนะร้อนแถว
รอ วางไว้ อ้าวถวายเลยวาง
ร้อนนะร้อนนะร้อนนะร้อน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 
เย็นเย็น ระวังร้อนนะระวังร้อน ระวังร้อนนะ